กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการพช.พบประชาชน เราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุปากเกร็ด FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์เป็นประจำทุกสัปดาห์ อยู่กับดิฉันดีเจออย พัชรพรจิรแพทย์สุข นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ในวันนี้ออยมาพร้อมกับความเคลื่อนไหว ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ข่าวสารประชาสัมพันธ์ และสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันศุกร์นี้ออยก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวข่าวสารงานพัฒนาชุมชนในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันนะคะ ในวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม สมุนไพร และก็ประเภทผ้ามารวมกันเยอะเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปกันค่ะ สำหรับตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ
พช.กรมการพัฒนาชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน เกิดเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ 3 ระดับ คือ พออยู่พอกิน อยู่ดีกินดี และมั่งมีสีสุข สร้างความมั่นคงให้กับชุมชนและสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ คุณแม่ปานีต
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ มาพบกับคุณแม่ปานีตที่จังหวัดเลยนะคะ อยากจะขอให้คุณแม่นะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อแล้วก็ตำแหน่งนะคะ
ค่ะ คุณแม่เป็นชื่อปราณีตศิลปประกอบค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจค่ะ
ค่ะ ชื่อกลุ่มวิสาหกิจของคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชผลการเกษตรเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะแล้วจุดเริ่มต้นที่คุณแม่มาเริ่มจับผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ยค่ะคือเริ่มจากผลิตภัณฑ์ตัวไหนก่อนคะ
คือความจริงเราก็ทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะเป็นอันดับแรกเนาะเพราะว่าเราไป คือไม่ได้มีเจตนาว่าจะได้ทำนะพอดีไปถือศีลภาวนาแล้วพอดีเห็นพระอาจารย์ท่านป่วย
อ๋อ
ก็เลยไป search เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็เลยทำมาประมาณ20 กว่าขวดนี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วก็ถวายพระเสร็จจุดเริ่มต้นเนาะ ถวายพระเสร็จเราก็เอาส่วนที่เหลือนะไปออกงานที่อำเภอเอราวัณเขามีงาน เกี่ยวกับเพื่อสุขภาพอะไรสักอย่างหนึ่งแหละจำไม่ได้หลายปีเนาะ ก็ไปวางเสร็จก็พัฒนาชุมชนท่านก็มาเห็นเนาะท่านก็เลยว่า คุณแม่เอาไปจดทะเบียนโอท็อปดูไหมทีแรกเราไม่เข้าใจนะว่าโอท็อปคืออะไรเนาะ
ค่ะ
ก็เลยไปจดทะเบียนโอท็อปเสร็จน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวแรกอะ่ะ พอจดเสร็จ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาส่งเสริม
อืม
ให้ความรู้กับชุมชนเราเนี่ย ก็เลยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คือในพื้นที่เรานะมันมีวัตถุดิบเยอะ ก็ได้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆค่ะไปอบรมแม่ๆใช่ในการทำผลิตภัณฑ์แต่ละตัวน่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่พช.แล้วก็ พัฒนาชุมชนจังหวัดเนาะแล้วก็เกษตรเราต้องขอขอบคุณเกษตรด้วยเนาะแล้วก็ ตั้งแต่อำเภอแล้วก็มาจังหวัดแล้วก็ศูนย์ภาคค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ภาคหมายถึงอุตสาหกรรมภาคสีอุดร
อ๋อ
จะมาส่งเสริมผลิตภัณฑ์กับทุกตัวค่ะ
อืม
ส่งเจ้าหน้าที่ลงมาคือมาช่วยแม่ๆค่ะ
อ๋อ
ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ทำ เกือบทุกอย่างค่ะแล้วก็ได้งบสนับสนุนจากอำเภอมาสร้าง โดมพลังงานแสงอาทิตย์หมายถึงว่าพาวราโดมเนาะ
อ๋อ
งบประมาณก็300,000 กว่าบาทมาให้แม่แม่ก็เลยมีผลิตภัณฑ์เป็นกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
แล้วก็มีพริกคือตากสมุนไพรค่ะเราทำสมุนไพรเป็นหลักเนาะ สมุนไพรในกลุ่มเราก็ปลูกเองค่ะ ตั้งแต่ขมิ้นไพร
อ๋อ
และบางอย่างเราก็ไปเอาอยู่บนภูเขาเนาะ
อ๋อ
มันมีอยู่บางอย่างเราก็ต้องใช้เป็นของในป่าค่ะเป็นของ
อ๋อ
พื้นที่ป่าต้องขึ้นภูไปเอาค่ะอย่างเถาเอ็นอ่อนนี้เราไม่สามารถปลูกได้แต่ว่ามันต้องใช้ต้นแก่เนาะ
อืม
เอามาสกัดน้ำมันก็ไปเรียนรู้มาค่ะ
อ๋อ
จะมีหน่วยส่งเสริม
ค่ะ
ฝ่ายการตลาดก็จะมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนาะ
ค่ะ
พาออกตลาดไปจำหน่ายที่เจเจมอบ้าง
อ๋อ
ค่ะเจเจมอแล้วก็เซ็นทรัล
ค่ะ
แล้วก็เมืองทองก็ไปค่ะเมืองทองธานี
อ๋อเมืองทองธานี
เมืองทองก็ไปค่ะ
อ๋อก็คือโองานโอท็อป
ใช่ค่ะงานโอท็อปแล้วแต่งานที่ว่าจังหวะเรา
ต่าง
ไม่ติดงานอื่นเราก็ได้ไปค่ะ
ๆอ๋
ช่วงนี้สินค้าเราก็ที่เด่นๆมากก็คือหอมเลยค่ะ
หอมเนย
ใช่ค่ะเป็นหอมเลยเป็นสมุนไพรสูตรดมค่ะ
อ๋อหอมเลย อ๋อเป็นไพลสำหรับสูดดมคล้ายๆเหมือนเป็นยาดมอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นยาดมค่ะ เป็นสมุนไพรหมักที่สมุนไพรในกลุ่มเราจะปลูกเอง
อ๋อ
ในบางส่วนเนาะ บางส่วนที่เราไม่มีเราก็
ค่ะ
สั่งซื้อเอาค่ะสั่งซื้อตามที่มีมาตรฐานค่ะ
อืม
อ่า
จากที่มาเจอคุณแม่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะมากอยากจะให้คุณแม่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในวิสาหกิจชุมชนเราตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะแล้วก็มีเซรั่มฟักข้าวเราก็ปลูกเองค่ะ
อ๋อฟักข้าวปลูกเอง
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำมันนวดเถาเอ็นอ่อนเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นขี้ผึ้งปาล์มเนาะเถาเอ็นอ่อนหญ้าเอ็นยืดว่านเอ็นเหลืองมีสมุนไพร32ชนิดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มี สมุนไพรหอมเลยนี่ก็ได้สูตรมาจากอุตสาหกรรมภาค 4ค่ะ
อ๋อ
ไปเรียนมาแล้วก็มีพิมพ์เสนน้ำ
อ๋อพิมเสน
มีน้ำมันเขียวที่ทำจากน้ำมันงาขี้ม่อนค่ะ
อ๋องาขี้ม่อน
ใช่งาขี้ม่อนบ้านเราแล้วก็มีสบู่ค่ะ
อ๋อ
สบู่แล้วก็คือวัตถุดิบในพื้นที่เราเยอะ แล้วหน่วยงานก็จะเข้ามาส่งเสริมคือจะมีกิจกรรมตลอด
อืม
ค่ะจะไม่ค่อยว่าง
อ๋อ
งานจะเยอะมากค่ะ
โอ้ยดีค่ะแบบนี้
ค่ะไม่มีเวลาเลยค่ะแม่จะแล้วก็ทำโรงทานตลอด
อ๋อมาออกโรงทานด้วยใช่ไหมคะอ๋อดีมากค่ะ
หลักๆคือ ใช่ออกโรงทานกฐินเนี่ยเกือบจะทั้งเดือน จะตั้งเป็นทีมไว้เลยค่ะ
อืม
ทีมคือสมุนไพรบางส่วนแล้วก็จำหน่ายนะบางส่วนแล้วก็ทำบุญ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ช่องทางการตลาดแม่ก็ มีใน TikTok เนาะ
ค่ะ
ก็เล่น TikTok ก็มีขายบ้างแล้วก็มีแจกเบอร์โทรแจกนามบัตรใน Facebook ใน LINE
ค่ะช่อง TikTok คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปราณีสินประกอบค่ะชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ ในช่องของ อินสตาแกรมก็ปราณีสินประกอบเหมือนกันค่ะจะใช้ชื่อเดียวค่ะ
อ๋อ
ทาง Facebook LINE Instagram คือชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
ค่ะแล้วอย่าง
เข้าไปดูได้
ได้ค่ะแล้วอย่างนี้ขอเบอร์ติดต่อด้วยได้ไหมคะสำหรับเผื่อคนที่สนใจอยากจะติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนโดยตรงค่ะ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรก็ 0648489870 ค่ะเรามีสินค้า เกือบจะทุกตัวค่ะตอนนี้ในกลุ่มเราจะช่วยกันปลูกค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้งบสนับสนุนจาก อะไรของโครงการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ได้ไก่พันไข่มาเลี้ยง
อ๋อไก่พันไข่
ใช่แล้วก็มีเป็ดพันไข่ด้วยค่ะ
อ๋อเป็ดอ๋อเป็ดพันไข่มาเลี้ยง
ค่ะแล้วก็ไก่พันไข่ด้วย
อ๋อแล้ว
คือในกลุ่มเราขอให้สมาชิกได้คนละ40ตัว
โอ้40ตัวเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ได้คนละ40ตัวเลี้ยงเป็ดไข่แล้วก็
อ๋อ
คือขอโครงการพระราชดำริของ พระเจ้าอยู่หัวเนาะ อยู่ที่ด่านซ้ายค่ะ
ค่ะ
ก็ได้กำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ๋อแล้วสำหรับเป็ดพันไข่กับไก่พันไข่เนี่ยค่ะอนาคตเราจะต่อยอดทำผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะต่อไปก็อาจจะมีไข่เค็มเนาะ
มีไข่เค็ม
ก็จะมีอาจจะมีไข่สดวางจำหน่ายด้วยค่ะ
อ๋อมีไข่สดด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะอันนี้หนูลองชิมผลิตภัณฑ์กล้วยไปอันนี้อร่อยมากเลยคุณแม่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ กล้วยอบแล้วก็ส่งอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีคือเวลาไปออกงานแล้วก็จะแจกเบอร์โทรแล้วก็จะมี เขาติดต่อมาตามเบอร์โทรค่ะก็ตอนนี้ก็ขายออนไลน์ตลอดค่ะ ก็เหมือนออนไลน์เนาะขายออนไลน์อ่ะ
อืม อ๋อ
คือถ้าเราทำส่งตลอดค่ะก็เรียกออนไลน์ไหมก็ต้องออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ทำส่งตลอด
ใช่ค่ะก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของคุณแม่เนี่ยก็คือไม่ใช้ยาเลยไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีสารเคมีเลย
อ๋อไม่มีสารเคมีก็เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็สามารถไปเยี่ยมชมกลุ่มเราได้ค่ะ
อ๋อกลุ่มตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
อยู่ที่ บ้านหัวฝายตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อก็คือเปิดให้เข้ามาเรียนรู้ได้
ใช่ค่ะได้ เปิดให้ใครสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้
อ๋อ อ๋อได้เลยค่ะถือว่าวันนี้เป็นยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับคุณแม่ในวันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะแล้วก็ขอให้ขายดิบขายดีเรื่อยๆขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามากันที่ร้านต่อมานะคะก็เป็นร้านของพี่นัทนะคะเดี๋ยวจะขอให้พี่นัทน่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อณัฐจิราซินโซนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนัทจิราค่ะ ก็ของเราเนี่ยสืบเนื่องมาจากคุณแม่เลี้ยงไหมคือเราตั้งแต่เด็กอะเราก็จะเห็นคุณแม่
ค่ะ
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาตั้งแต่เด็กเนี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็เป็นสมาชิกของ
อ๋อ
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ตอนนั้นก็เราก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
เพราะว่า พอเรียนจบเราก็ไปตามฝัน
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ไปตามฝันนั่นแหละ เพราะว่าไม่คิดว่า จะมาทำ หม่อนไหมหรอก เพราะว่าตอนเด็กอ่ะเราเลี้ยงเรารู้สึกว่ามันลำบากมาก ต้องไปหาใบหม่อนโอ้ลำบากมากฉันจะไม่ทำงานนี้หรอกอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเรียนจบเราก็ไปตามฝัน
อ๋อ
วันหนึ่งเกิด โควิด เกิดวิกฤต ระบาดโรคติดต่อเงี้ยค่ะเราก็
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีงานเราก็เลยกลับบ้าน พอกลับบ้านมาเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็ยังไม่เลิกทำคุณแม่ก็ยังทำทอผ้าไหมอยู่ แล้วเราก็ความที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วเราก็ ไม่ได้ชอบนะ แต่พอมาสัมผัสอ่ะ มันเกิดความรัก มันเกิดความหวงแหน
อืม
มันอยากจะไปต่อยอดตรงนั้น เราก็เลยลองมาศึกษากับคุณแม่ดู มันยิ่งเกิดความรักนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่เป็นสมาชิกในศิลปาชีพเนี่ย คุณแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านน่ะมี พระมหากรุณากับเราแค่ไหนอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปเราก็รู้โอ้ย มันน่าสนใจมากพี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมาทำโอท็อปทีนี้เราก็
อ๋อค่ะ
ความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เราก็จะออกตลาดบ่อยแล้วก็จะเห็นนู่นนี่นั่นแล้วก็เราก็เอามาพัฒนากลุ่มเรา
ค่ะ อืม
ถึงแม้จะตอนนั้นอะโควิดโรคระบาดแต่เชื่อไหมว่ามันขายผ้าไหมดีมาก
โอ้เหรอคะ
เป็นปีที่แบบว่าโอ้ยขายดีมากทีนี้ทุกคนอ่ะในกลุ่มเขาบอกว่าเหมือนจะจมน้ำอ่ะคือไม่มีใครมาช่วยเขาคือก็ทำไปแล้วก็ขายไม่ได้เหมือนจมน้ำเงี้ยพอเรามามันจุดประกายให้ชาวบ้านอ่ะเข้ามาทำงานมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้มันก็เกิดความอิ่มอกอิ่มใจของเราเนาะมันไม่ใช่แค่รายได้ของเราแต่มันเป็นรายได้ของชุมชน เนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะบอกต่อนะเราอยากจะรักษาเราอยากจะต่อยอดตรงนี้เพื่อลูกหลานของเรานะคะทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งผ้าไหม ผ้าฝ้ายตอนนี้เราก็จะแปรรูป
อ๋อ
ไปด้วยก็เราก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะอย่างพัฒนาชุมชนเนี้ยก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องการพัฒนาเรื่องฝีมือเนี้ยมาช่วยเราอยู่ตลอดเนี้ยชาวบ้านเขาก็
ค่ะ อืม
จะตัดเย็บ จากที่ทอเฉยๆตอนนี้ก็เริ่มตัดเย็บเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะก็คือกลุ่มเนี้ยก็คือเป็นการรวมตัวของคนในชุมชน
ของชุมชนใช่ค่ะเหมือนว่าเรามาต่อยอดเหมือนเรามาเป็นการตลาดตอนแรกเขาจะมีเป็นฝ่ายผลิตอย่างเดียวก็รอคนมาซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ผลิตไว้เยอะๆไม่รู้ว่าอะไรแหละฉันชอบสีไหนฉันชอบลายไหนฉันก็ผลิตไว้
อืม อ๋อ อา
มันก็กลายเป็นว่ามันมีสต็อกเยอะแต่ตอนนี้พอเราเข้ามาเราก็จะเอา
ค่ะ
ไม่เอาสินค้านำละเราเอาก็ตลาดนำลูกค้าต้องการแบบไหนแล้วก็ผลิตให้ลูกค้ามันก็เลย
อืม
ไม่เป็นไม่ค้างอ่ะไม่ค้างสต็อกเยอะฮะอย่างเงี้ยค่ะชุมชนก็เกิดรายได้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
อืมแล้วตอนนี้นอกจากผ้าฝ้ายแล้วเรามีผ้าไหมไหมเนี่ยเราก็คือปัจจุบันยังเลี้ยงเองถูกไหมคะ
เลี้ยงเองค่ะเราก็ทำครบวงจรนะคะเราก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ค่ะ
สาวไหม ใครที่แบบว่าทอผ้าไม่เป็นก็เรา
ค่ะ
จะมาหาเราเนี่ยเราก็จะช่วยสอนแล้วก็ทำให้โดยที่แบบว่าขบวนการในการทำเส้นไหมอ่ะมันเยอะใช่ไหมถ้าเกิดคุณอยากทอเป็นอย่างเดียวเงี้ยเราก็สามารถทำให้คุณได้แล้วก็ไปทอได้เลย
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วตอนนี้เราก็จะส่วนมากเราจะทำ ย้อมสีธรรมชาติเช่นย้อมจากคลั่งจากครามเงี้ยค่ะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็สีที่ได้แล้วก็เอาสี
อืม
ในชุมชนรอบตัวเรานั่นแหละแล้วก็
ค่ะ
ไม่ค่อยใช้สารเคมีเพราะมันก็จะดีต่อสุขภาพคนทอคนทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแสดงว่าไม่มีสารเคมีเลยในกระบวนการผลิต
ไม่ค่ะก็จะใช้ส่วนมากจะใช้สีธรรมชาติทั้งนั้นเลยสีเคมีก็จะไม่ค่อยทำเลยอาจจะมีบ้างแต่ไม่ค่อยทำส่วนตัวของพี่พี่จะไม่ทำเลย
อ๋อ อืม อ๋อ อืม
พี่ก็จะทำสีธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือนอกจากเป็นผ้าวัตถุดิบสำหรับในการนำไปตัดเย็บแล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อ
แปรรูปค่ะ
ใช่ไหมคะ
เราก็พยายามที่จะแปรรูปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลากหลายมากขึ้นเนาะเพราะบางคนก็ไม่สะดวกที่จะเอาผ้าไปตัดแล้วก็ตัดแล้วเราก็มีช่างประจำหมู่บ้านของเราด้วยถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เราไม่มีลูกค้าไม่มีช่างก็สามารถที่จะ มาให้เราตัดให้ได้ ค่ะซื้อผ้าจากเราแล้วก็เราสามารถตัดให้ได้ด้วยค่ะ
อืม ได้ค่ะแล้วเสื้อผ้าเนี่ยเรามีเป็นแบบไหนบ้างคะ
เสื้อก็จะเป็นเสื้อสูทนะคะตอนนี้เพราะว่า ทาง กลุ่มเขาคิดว่าเอ๊ะเขาไม่อยากตามแฟชั่นอย่างเงี้ยเสื้อสูทมันไม่ต้องมีแฟชั่นเยอะมันก็ ก็อย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะมีผ้าถุงสำเร็จก็มีค่ะ มีหมวกมีกระเป๋า
อ๋อ อ๋อมีกระเป๋า
มีกระเป๋ามีหมวกด้วยค่ะ
อืมค่ะ อ่ะแล้ว อันนี้คือเราสามารถถ้าสมมติว่าสนใจอยากจะเข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเราสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ สนใจอยากจะ มาเวิร์กช็อปกับเราก็ได้นะคะมีเวิร์กช็อปด้วยค่ะใครอยากมัดหมี่อยากทอผ้าอยากย้อมผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มาเวิร์กช็อปกับเราได้โดยติดต่อที่หมายเลข
อ๋อมีเวิร์กช็อป
0875497557 นะคะหรือไม่ก็ติดต่อทางไลน์นะคะด้วย ID นัดนะคะ NAT713201 ค่ะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ
ค่ะแล้วเรามี Facebook ไหมคะ
เฟซบุ๊กก็มีนะคะก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านนัทจะเขียนว่าบ้านนัทจิรานะคะเข้ามาก็จะเจอเลย
อ๋อ ได้ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็
ค่ะ
ให้ผู้ค้านะคะได้
ค่ะ
สามารถเข้ามาติดต่อได้นะคะขอบคุณนะคะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมากันที่บูธต่อไปนะคะอันนี้เป็นบูธของพี่ยุ้ยเดี๋ยวจะขอให้พี่ยุ้ยช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ยุ้ยค่ะ ชื่อพิษนรีสวนนท์เป็นประธานกลุ่มทอผ้า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าไทยเลยบ้านก้างปลาค่ะ
ค่ะพี่ยุ้ยคะอยากจะถามถึงจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นตัวนี้นะคะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าไทยเลยบ้านก้างก่อตั้งขึ้นมาโดยเป็นกลุ่มทอผ้าก่อนเมื่อปี 2524โดยการจัดตั้งของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะในสมัยนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านอันนี้คุณพี่เนี่ยเป็นรุ่นที่3แล้วค่ะ
รุ่นที่สามแล้ว
ค่ะเพราะว่าเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2524 แล้วก็
ค่ะ
เป็นกลุ่มอยู่นะคะกลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพแล้วปี 2517 ก็เป็นกลุ่มโอท็อป
อืมค่ะ
แล้วพอหลังจากนี้มาเราก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนจนปัจจุบันนี้ค่ะ
อ๋อ
เรามีสมาชิกอยู่ในกลุ่มทอผ้าณปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่33คนแต่ที่ทำงานได้จริงๆประมาณ 26-27 คนเราจะมีตั้งแต่ มีสมาชิกทอผ้า เกี่ยวกับการเข็นฝ้ายอิ่วฝ้ายทอผ้าแล้วก็แปรรูป
อ๋อ
แล้วก็มีหน้าร้านค่ะเราทำแบบครบวงจร
อ๋อค่ะอยากจะถามว่าผ้าที่เราผลิตเนี่ยเป็นผ้าประเภทใดบ้างคะ
ค่ะ ผ้าที่ผลิตเริ่มแรกเนี่ย ในกลุ่มในชุมชนเราเนี่ย เป็นฝ้ายที่เราทำมาเพื่อที่จะ ใช้จ่ายใช้ในครัวเรือน
อ๋อ
และตอนหลังก็มีการปรับปรุงทำฝ้ายสำเร็จโดยการส่งเสริมของกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็มีอุตสาหกรรมเข้ามาส่งเสริมเรื่องลายผ้าเรื่องการใช้วัตถุดิบเราก็จะมีทั้งเส้นใยผสมและณปัจจุบันเราก็จะ ฟื้นฟูการทำเรื่องฝ้ายแท้ 100% ขึ้นมาด้วยค่ะเราก็จะมี 2-3 ส่วนอยู่ในนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เราจะทำมีผ้ามีผ้าถุงผ้าฝ้ายผ้าอะไรที่ทำจากผ้าฝ้ายที่ยังจากผ้าฝ้ายผสม
อ๋อ
ค่ะมีหลายอย่างค่ะ
ค่ะแล้วลวดลายเนี่ยเราทำเป็นลวดลายอะไรบ้างคะ
ลวดลายเราก็จะรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเสร็จแล้วเราก็จะมีลวดลายแปลกใหม่เข้ามาด้วยแล้วอย่างผ้าทอบ้านก้างปลาเนี่ยมันก็จะมีไอ้ที่เราทำสำหรับตัดเย็บเสื้อผ้าก็จะมีลายดั้งเดิมเป็นพวกลายราชวัตรลาย หมากรุกลายเนี่ยเป็นลายดั้งเดิมและปัจจุบันลายที่ขายดีก็คือลาย ตุ้มเงินตุ้มทองซึ่งเราคิดค้นขึ้นมาเมื่อสัก20กว่าปีที่แล้วจากผ้าพื้นแล้วก็เราก็มาเติมตุ้มขึ้นมานิดหนึ่งให้มันดูมีความสวยงามขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ ส่วนในส่วนของผ้าถุงเราก็จะอนุรักษ์เป็นผ้าถุงผ้ามุกยกดอก2ชั้นเนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จะมีผ้าที่เป็นผ้าถุงของไทยเลยหมายถึงเป็นผ้าสิ้นลายหล่องแล้วก็มีแทรกด้วยหมี่มั่งแทรกด้วยเส้นใย ประดิษฐ์เป็นพวกดิ้นเงินดิ้นทองอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์ ของทางบ้านเราค่ะ
ก็คือเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ค่ะ
ทางกลุ่มเลยใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะมีการตัดเย็บเสื้อผ้าเองเรามีช่างตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งตัดเป็นเสื้อสูทได้ชุดลำลองได้อย่างเงี้ยค่ะช่างเป็นช่างที่ฝีมือซึ่งอยู่กับเรามาก็เท่ากับที่เราก่อตั้งกลุ่มเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอันนี้คือนอกจากเราทำเป็นผ้าเป็นวัตถุดิบสำหรับซื้อไปตัดเย็บแล้วเราก็ยังมีชุดที่ตัดสำเร็จแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะชุดตัดสำเร็จหรือว่าถ้าใส่ไม่ได้เราก็สามารถจะวัดตัวแล้วก็ตัดให้ได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือรับตัดด้วย
รับตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยค่ะ
อยากจะถามถึงสไตล์เสื้อผ้าที่เราแบบว่าตัดเรามีสไตล์แบบไหนบ้างคะ
สไตล์เสื้อผ้าเราก็จะมีอย่างเสื้อผู้ชายเราก็เป็นถ้าเป็นทางการเนี่ยก็เป็นทรงสูท
อ๋อ
หรือว่าทรงซาฟารีครึ่งสูทหรือซาฟารีแล้วเสื้อผู้หญิงเราก็จะมีชุดไทยจิตรลดาชุด เขาเรียกว่าไทยเริ่มต้นอะไรเราก็ทำได้แล้วตามแบบอะค่ะเราก็ทำค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ตอนนี้เราจะมีสินค้าตัวใหม่ออกมาคือเป็นเสื้อผ้าฝ้ายที่ว่าสามารถใส่ได้วัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้เราก็ทำออกมาค่ะ
อื
ค่ะ
มได้
อย่างเงี้ยจะเอาผ้าฝ้ายทำเป็นชั้นเดียวอะไรก็ทำค่ะทำเสื้อคลุมทำอะไรเยอะเป็นผ้าถุงอะไรก็ตัดได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเพื่อให้เกิดความร่วมสมัยแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
ได้หลายๆตลาดมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ทั้งนี้นะคะอยากจะถามถึงช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ
อ๋อช่องทางการติดต่อก็ติดต่อได้ที่กลุ่มวิสาหกิจเลยเบอร์โทรศัพท์ 064 959 3692 แล้วก็เบอร์บ้านก็จะเป็น 042 835 104แล้วก็ติดต่อในเพจจะชื่อว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าไทยเลยบ้านก้างปลาค่ะเพจค่ะ
อ๋อค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยนะคะที่ร่วมมาให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ มากันที่บูธต่อไปนะคะกับพี่บันนะคะเดี๋ยวจะขอให้พี่บันนะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนายธันนิธิศรีบุรินทนาพรนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักสมุนไพรไทยท่าศาลาอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
ค่ะอยากจะสอบถามว่าวิสาหกิจชุมชนนะคะเรามี จุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างคะ
ครับวิสาหกิจชุมชนของเราก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการรวมตัวของภาคเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทำ เกษตรแบบ เขาเรียกว่าแบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับตั้งแต่ปลูก
อ๋อค่ะ
แปรรูปแล้วก็
อืม
จัดจำหน่ายนะครับ
อ๋อจัดจำหน่ายเอง
ครับผม
ค่ะ
โดยเน้นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ค่ะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนนะครับแล้วก็ออก
อืม
จำหน่ายสู่ท้องตลาดนะครับ นี่คือเป้าหมายของวิสาหกิจชุมชนเรานะครับเพื่อสร้างรายได้สร้าง
อ๋อ
ความเป็นอยู่ให้กับชุมชนนะครับ
อืมอันนี้ก็คือคนที่มารวมกลุ่มกับเราเนี่ยเป็นคนในชุมชนหมดเลยไหมคะ
เป็นคนในชุมชนและนอกชุมชนด้วยนะครับผม
อ๋อนอกชุมชนด้วย
ใช่ครับผม
ก็คือเปิดโอกาสให้เข้ามารวมกลุ่มกันด้วย
ใช่ครับผมเป็นเครือข่ายภาคผลิตด้านวัตถุดิบ นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีชุมชนอื่นที่ปลูก ผลผลิตให้เราด้วยนะครับ
อืมค่ะแล้วหลังจากเราได้รับวัตถุดิบมาอย่างเงี้ยค่ะเรามีแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ส่วนมากของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทพวกเครื่องดื่ม และอาหารนะครับก็อย่างถ้าเป็นกาแฟเราก็จะเป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์กาแฟคั่วนะครับ
อืมค่ะ
เขาเรียกกาแฟเมล็ดกาแฟสดนะครับ
อ๋อเมล็ดกาแฟสด
ใช่ครับแล้วเราก็มาบดนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ ชงเป็นแก้วๆแล้วก็บางส่วนก็จะบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้า ส่งให้กับลูกค้านะครับซึ่งเรา
อ๋อค่ะ
ก็ได้รับมาตรฐานต่างๆแล้วก็ส่งเข้าประกวด โอท็อปก็ได้รับ รางวัลโอท็อป5ดาว
อ๋อเป็น OTOP 5 ดาวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมครับ
อ๋อค่ะ
ภายใต้แบรนด์ของ Coffee Bun
อ๋อเป็นมีแบรนด์ก็คือเป็น
ครับ
Coffee Bun
คือในวิสาหกิจชุมชนเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับคือเป็นแบรนด์ชุมชนก็คือแบรนด์ร้านกาแฟ
ค่ะ
สด Coffee Bun
อืมค่ะ
ซึ่งตัวร้านกาแฟของเราเนี่ย จำหน่ายประเภทพวกเครื่องดื่มชากาแฟนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นประเภทพวกอาหารก็จะเป็น กล้วยตากมัคคาเดเมียอะโว
อืมแมคคาเดเมีย
คาโดอะไรเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นพืช ที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับเขาเรียกว่าพืชเมืองหนาว
ค่ะ
นะครับ
แล้วเรามีหน้าร้านหรือว่า มีการจัดจำหน่ายในรูปแบบไหนบ้างคะ
ของเรานี่มีหน้าร้านด้วยนะครับ
ค่ะ
มีหน้าร้านเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ขายผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองแล้วก็เครือข่ายโอท็อปนะครับที่มีอยู่ที่อยู่ในจังหวัดและนอกจังหวัดด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ของเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย ศูนย์รับคณะศึกษาดูงานด้วย
อ๋อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เข้ามาดูงานได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมคือศูนย์เรานี่ จะเป็นลักษณะการถ่ายทอดองค์ความรู้ นะครับจากประสบการณ์ที่ดำเนินการมาอย่างยาวนานนับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่โอท็อปเริ่มต้นนะครับเป็นถือว่าเป็นโอท็อปยุคแรก
อ๋อประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
ก็ประมาณ20ปีละ
โอ้20กว่าปีแล้ว
<laughs> พร้อมโอท็อป ยุคแรกๆเลยนะครับเราก็เลยมาทำศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อว่า
อืม อ๋อดีมาก
ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆที่เราดำเนินการแล้วก็ ผลสำเร็จของเราให้กับกลุ่มผู้ประกอบการชุมชนรุ่นใหม่เขาได้มีแรงบันดาลใจนะครับเราก็รับคณะ
อื ม
ตั้งแต่ ถ้าเป็นคณะก็ตั้งแต่10ท่านถึง250ท่านเลยนะครับผม
โอ้
ครับ ก็จะ
เป็นคณะใหญ่เลยนะคะ
ครับรับทั่วประเทศทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลผลิต
อืม
ทางการเกษตรในด้านการแปรรูปแล้วก็การสร้างแบรนด์ชุมชน
อ๋อ
นะครับ
ได้ค่ะแล้วเห็นมีหน้าร้านที่เป็นรถสำหรับเคลื่อนที่ได้ด้วยอันนี้
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะขอช่วยแนะนำ
ตัวนี้จะเป็นรถเขาเรียกว่าของเรานี่ก็คือ Coffee Truck
อา Coffee Truck
หรือว่า Food Truck นะครับผม
อาค่ะ
ก็เป็นรถ mobile ที่ เป็นรถเคลื่อนที่สำหรับช่องทางการตลาดอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ที่เพราะว่าของเราเนี่ยที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมอีเวนต์งานไม้ดอกเมืองหนาวต่างๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่งานเหล่านั้นบางทีก็ เป็นงานระยะสั้นๆนะครับ
อืมค่ะ
ที่งานแข่งขันกีฬางานแข่งขันจักรยานเงี้ยเราก็จะใช้รถโมบายตัวเนี้ยไปจอด
ค่ะ
นะเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใช่ครับผม
อ๋อก็คือเคลื่อนที่ อา
ครับ งาน ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งทำยอดขายได้มากนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
สำหรับรถเคลื่อนที่นะครับ
อืม
แต่ปกติเราก็จะไปออกบูธตามงาน OTOP งานอีเวนต์ของ OTOP ที่จัดกันทั้งในกรุงเทพแล้วก็ทั้งส่วนภูมิภาคนะครับเราก็จะไปออกตลอดอยู่แล้วนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าแล้วก็ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทางกลุ่มของเรานะครับ
ได้ค่ะถ้าสมมุติว่าสนใจที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแมคคาเดเมียกาแฟสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ของเรานี่ก็ นอกจากนักท่องเที่ยวที่จะไปที่หน้าร้านกาแฟ Coffee Bun ซึ่งเป็นศูนย์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนของเราที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทาง สามารถสั่งซื้อทาง ไลน์ก็ได้นะครับก็ ID ไลน์ก็ FC Coffee Bun นะครับ
อ๋อค่ะ
Facebook ก็จะเป็น กาแฟสด Coffee Bun
อ๋อค่ะ
นะครับผม นะครับ
แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมคะสำหรับใครที่อาจจะหาไม่เจอ
เบอร์ ติดต่อช่องทางที่ติดต่อซื้อสินค้าเราก็เบอร์ 084-404-8018 นะครับสามารถโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้หรือว่าสอบถามที่จะเข้าไป
ค่ะ
ชมศูนย์ผลิตภัณฑ์เราได้นะครับ
อ๋อสำหรับวันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรา